ดีค่ะค่ะ
ทางวัดประเวศเตรียมไว้ให้ในตอนนี้
วันนี้ก็โชคดีมากค่ะมีโอกาสได้มาร่วมงานมุทิตาจิตนะคะได้กราบ อวยพร หลวงพ่อที่รักนะคะคือท่านโกมุตค่ะที่เคารพท่านมากๆเพราะว่าเรามีกิจการอยู่ตรงไร่สติลยังฟาร์มนะคะเป็นฟาร์มที่
ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวจะรอในเรื่องของคณะพระสงฆ์
ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ของสมเด็จพระเทพด้วยในในมูลนิธิยุวเกษตรนะคะแล้วเราก็มีการปลูกเมลอนฝรั่ง
ทรงสมณศักดิ์ที่ ได้ กล่าวอาราธนา
มะเขือเทศโซลาริโน
ในการ เจริญพระมนต์
ก็ อยู่ตรงนี้เองใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็จึงมากราบท่านแล้วก็
ในเรื่องของการสืบชะตา หลวงแต่สืบชะตาแบบล้านนาไทย
ไม่น่าเชื่อค่ะได้รับความเมตตาจากท่านอย่างสูงในเรื่องของ
เนื่องในงานวันอายุวัฒนมงคลครบ
การให้กำลังใจแล้วก็ยังนำพวกเราสวด
หกสิบห้าปี ของพระเดชพระคุณพ่อพระครูโกมุตสิทธิการ
ทำสมาธิ ทุกอาทิตย์เลยค่ะ
พ่อเจ้าว่าวัดโกมุตพุทธรังสีแห่งนี้
พวกเราก็มีความรู้สึกว่าตรงนี้เองที่ทำให้จิตจิตใจพวกเราเนี่ยสงบแล้วก็ แล้วก็ทำให้เกิดปัญญาคนเราเมื่อเมื่อจิตสงบมันจะมีปัญญามีช่องทางในการที่จะคิดจัดการและทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จได้นะคะพวกเรามีเป็นทีมเป็นทีมที่ทำฟาร์มกันอยู่เนี่ยที่บอกในชื่อฟาร์มสติลยังฟาร์มนะคะก็ก็สามารถไปเที่ยวหากันได้อยู่ตรงข้ามกันกับวัดเนี่ยค่ะค่ะก็เลยมีโอกาสรู้สึกตัวเองโชคดีรู้สึกว่าพวกเราที่ในฟาร์มทุกคนโชคดีหมดทุกคนแล้วก็ในฐานะที่วันนี้เป็นวันมุทิตา เอ่อ วันวันเกิดของของท่าน หลวงพ่อโกมุตนะคะเราก็มีใจรวมกันหมดทั้งทีมมาทำบุญกันไถ่โคกระบือร่วมกันแบบรู้สึกแบบว่าปิติมีความสุขนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของผลไม้ดอกไม้มี มี ของขวัญเล็กๆน้อยๆเป็นอาหารการกินนะคะมากราบท่านค่ะเพื่อเป็นมงคลกับพวกเราแล้วก็ขอบุญนี้เผื่อแผ่ญาติโยมที่ได้ยินเสียงนี้ได้รู้จักจารุณีมาพูดตรงนี้นะคะขอให้บุญทั้งหมดที่เกิดขึ้นไปสู่ทุกๆท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญแข็งแรงโชคดีแล้วก็มีแต่ความปิติเบิกบานอยู่ในใจตลอดเวลานะคะค่ะสวัสดีค่ะ
อาเจริญพรโยมที่ เดินทางมาจาก เชียงใหม่มาถึงเรื่องนะวันนี้ อนุโมทนาโยมที่ และครอบครัวนะ ตอนนี้